สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว สืบเนื่องจากปลาตัวใหญ่ที่ลูกชายแขเพิ่นไปเอาหามาเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดไปถามแม่เนาะ จนว่าเกล็ดแห้งแล้ว แขจะมาสาธิตวิธีแล่ปลาเนาะค่ะ บ้านเฮาเอิ้นว่าเอาสันปลาเนาะ เพราะว่าปลามันตัวใหญ่เนาะค่ะพี่ๆ 2 โลครึ่งเนาะค่ะ คิดว่าน่าจะแบ่งขายเอาค่าเหยื่อให้เพิ่นนำเนาะ วิธีแล่ปลาง่ายๆ สไตล์แขเนาะค่ะ เห็นบ่คะ มีพี่เพิ่นคอมเมนต์ว่าให้น้องแขถ่ายให้เห็นไกลๆ นำเนาะค่ะ ปรับกล้องใหม่ก่อนเนาะค่ะพี่ๆ ตัวนี้ 2 กิโลครึ่งนะคะ ตอนที่ยังบ่ทันได้ทำเนาะ ทันได้คั่วเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้ทำนี่ 2 โล 7 ขีดเนาะค่ะ ทำแล้วเอาเกล็ดเอาแผงเพิ่นออกแล้ว เหลืออยู่ 2 โลครึ่งเนาะค่ะ ไปชั่งแล้ว ก็น้องแขก็สิแบ่งขายนำเนาะค่ะ ก็เลยสิมาแล่เอาสันออกเนาะ นี่ค่ะ วิธีแล่สันง่ายๆ เนาะค่ะ บังเข้าไปตรงหางเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็กรีดมาตามแนวยาวของเพิ่นเลยค่ะ มีเกล็ดนิดนึงเนาะ อ่ะ เอาออกใหม่ นี่ค่ะ บังเข้าไปตรงหางนะคะ บังแบบนี้เนาะ บังให้ลงไปถึงกระดูกกลางเนาะค่ะ แล้วก็กรีดตามแนวยาวนี่เนาะ นี่ค่ะ ให้มาสุดตรงนี้เลยเนาะค่ะ บัดนี้เราก็เปิดขึ้นเนาะ มีดน้องแขค่อนข้างคมเด้อค่ะพี่ๆ โอ้ย บ่แม่น ตัดตรงนี้เนาะค่ะ ตรงปลายเนาะ โอ้ แขเว้าผิดเนาะค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ กรีดมาให้สุดเลยก็ตัดตรงปลายเนาะค่ะ นิดนึง แล้วก็เราจะกรีดเข้าไปในเนื้อเพิ่นเนาะค่ะ เพื่อที่จะเปิดเอากระดูกตรงนี้ออกเนาะ นี่ค่ะ ทีนี้ตรงนี้เราก็จะกรีดยาวเลยเนาะค่ะ ฟืดยาวเลย สำหรับคนที่เพิ่นแล่ปลาขนาดใหญ่แบบนี้บ่เป็นเนาะค่ะ น้องเก่งกะเอาวิธีแล่ปลาง่ายๆ มาให้เบิ่งเนาะ ก็จะได้เนื้อปลาที่ หนึ่ง สอง สาม เปิดมาแบบนี้เลยค่ะ นี่ สวยงาม บ้านน้องเก่งเอิ้นปลาเพี้ยเนาะค่ะ ปลาเพี้ย ปลาอีตูเนาะ ปลาว่า ปลาอีกำ เอิ้นหลายชื่อ <laughs> แต่เพิ่นก็คือปลาชนิดเดียวกันนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ง่ายมากเลย อีกซีกหนึ่งก็เฮ็ดคือกันเลยเนาะค่ะพี่ๆ ปลาชนิดนี้ดีมีรสชาติค่อนข้างที่จะขมมากเนาะค่ะ ดีเพิ่นขมแฮงเลยค่ะปลา แต่ว่าพ่อบ้านกับลูกชายเพิ่นคั่วเพิ่นเอาออกให้แล้วเนาะ <laughs> เพิ่นบ่ฮู้ว่าแม่สิเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยถ่าให้มาเฮ็ดต่อเนาะ <laughs> นี่ค่ะ เรียบร้อย ก็จะได้ปลาที่แล่ออกมาแล้วเนาะค่ะ ปลาสวยงามแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปลาแบบนี้เลย บางคนเพิ่นก็ว่าแซลมอนอีสานเนาะค่ะ นี่เลย เนื้อเพิ่นจะเป็นสีเหลืองเด้อค่ะพี่ๆ เนื้อเป็นสีเหลืองเนาะค่ะ สีสวยสวยงาม สมัยก่อนเนาะค่ะ บ้านหนองแขเพิ่นจุปลาเด้อค่ะนี่ เอาใบมะกอกห่อแล้วก็จ้ำแจ่วเนาะค่ะ จุทานสดๆ เนาะ แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็เพิ่นเซากินดิบแล้วเนาะค่ะ <laughs> อันนี้น้องเก่งยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะ แต่ว่าแล่ออกมาก่อนเนาะ จะแบ่งขายนำเนาะค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ เอาปลาสวยๆ มาฝากค่ะพี่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ